และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ พบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม V4 หรือว่า Project Victory for นั่นเองครับ และสำหรับใครนะครับที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน หรืออยากจะกลับมาเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ และสำหรับ part นี้นะฮะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะมาทำการครับ อัปเดตข่าวสารที่ทางตัวเกม V4 เนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มกิจกรรมและคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยได้เพิ่มความมันและความสนุกกันได้อย่างมากขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนั้นยังไม่พออีกนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาทำการครับ ทดสอบเล่นเจ้าโหมด Halidom ด้วย แล้วเราค่อยมาลองดูกันนะครับ ว่ามันเนี่ยจะมันสักแค่ไหน และถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวเพจ Official ของตัวเกมเนี่ยในทางของตัวเกม V4 เนี่ยเขาก็ได้ทำการประกาศอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าสำหรับเจ้า patch นี้เนี่ยที่เขาได้ทำการอัปเกรดมาเนี่ยเขาจะมีในการเพิ่มคอนเทนต์และกิจกรรมใหม่ๆครับและรวมไปถึงระบบฟังก์ชันและการตั้งค่าต่างๆ ให้สำหรับผู้เล่นนั่นเองครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของคอนเทนต์หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆกันก่อนครับ แน่นอนครับว่าเขาเนี่ยจะทำการปลดล็อกเจ้าลูน่าทาโฉมใหม่ครับ และก็จะเพิ่มพื้นที่ map ต่างๆ นั่นเองครับ ก็จะมีป่าคุ้มคลั่ง พื้นที่ราบที่ถูกสาปป่าละทม ก็จะถูกเอามารวมกันนั่นเองครับ และก็จะมีค่า CP ที่แนะนำก็คือ 12,000 ถึง 30,000 นั่นเองครับ และก็จะมีในส่วนของพื้นที่ราบโอหังด้วย โดยเจ้าพื้นที่ราบโอหังเนี่ยจะเป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์ 5 เซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยจะสามารถผ่านจากประตูมิติของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ครับ ซึ่งเจ้าเวลาเปิดรอยแยกของมิติเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ จนถึง 23.59 นาทีนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องปลดล็อกพื้นที่สำเร็จการเดินทางของพันธมิตรซะก่อนนะครับ ก็จะมีค่า CP ที่แนะนำก็คือ 300,000 กว่าๆจนถึง 402,000 นั่นเองครับ และนอกจากนั้นก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมโคตรเยอะอ่ะผมบอกไว้เลย และนอกจากนั้นก็ยังจะทำการเพิ่มเจ้า dungeon นะครับใหม่ด้วยเพิ่มดินแดนอีเวนต์นะครับโซนสงครามนะครับและนอกจากนั้นท่านผู้ชมก็คือ ศึก Halidom นั่นเอง มันคล้ายๆเป็นศึกระหว่างเซิร์ฟเวอร์นั่นเองแหละท่านผู้ชม ซึ่งเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยเราจะสามารถเริ่มเข้าร่วมได้หรือว่าเริ่มเล่นได้ ก็จะมีระยะกำหนดอยู่นะครับ ก็จะมีวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ครับ จะเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับจนถึง 2 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ย อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแจ้งแบบคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ว่าผมได้ทำการแจ้งหรือว่าทำการชี้แจงในส่วนของการอัพ patch ใหม่นี้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำการทดลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยก็แล้วกัน ผมบอกไว้เลยว่าโคตรมัน ซึ่งเจ้าโหมด Halidom เนี่ย เมื่อรอยแยกมิติเปิดแล้ว ผู้เล่นจะสามารถเข้าร่วมในศึก Halidom ได้ โดย1 Halidom ต่อ1เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผู้ที่ขโมย Halidom เนี่ยจะได้รับ buff พิเศษนะครับ จะไม่สามารถใช้ยานพาหนะได้นะครับ ก็คือจะเดินช้ากว่าชาวบ้านเขานั่นเองแหละ คนอื่นเขาใช้ยานพาหนะได้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้ขโมย Halidom แล้วคนที่ขโมย Halidom เนี่ยจะมีออร่าอยู่ที่ตัวด้วย เห็นไหมท่านผู้ชม ก็คือแม่งยังไงอ่ะเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนขโมย เพราะฉะนั้นแล้วในการเล่นเจ้าโหมดนี้เนี่ยแนะนำให้มาทั้งกิลด์หรือว่าปาร์ตี้หรือว่าพยายามสื่อสารกับคนรอบข้างให้ดีๆ ว่าพวกเราเนี่ยควรที่จะต้องป้องกันเขาให้ดีนะ ไม่งั้นถูกแย่งชิงได้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเขาก็อยากได้เหมือนกัน เพื่อที่เขาเนี่ยอยากจะชนะ ซึ่งเป้าหมายของผู้ขโมย Halidom เนี่ยคือการนำเจ้า Halidom ตัวนี้เนี่ยไปยังธงที่แสดงอยู่บนแผนที่นั่นเอง เห็นไหมครับ มันจะเป็นธงอยู่บน minimap ของเรานะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยมันจะมีลำแสงขนาดใหญ่ครับที่แสดงตำแหน่งของธงนะครับ เป็นแสงแบบในรูปเลย แล้วทีนี้ต้องให้ผู้ที่ขโมย Halidom เนี่ยต้องวางไอเทมชิ้นนี้ลงบนธงเพื่อรับคะแนนนะครับ หากผู้ขโมยตายหรือว่าถูกออกจากพื้นที่หรือว่าหลุดเนี่ยกลางคันเนี่ย Halidom ที่เขาขนมาหรือว่าถูกขโมยมาจะถูกส่งกลับไปอย่างที่เดิมนะฮะท่านผู้ชม แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถดูค่าสถานะของ Halidom ได้ด้วยนะ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นสีแบบเทาๆสีดำๆหน่อย อันนี้เนี่ยก็คือความหมายก็คือยังไม่ถูกยึด ส่วนสีส้มเนี่ยก็คือกำลังจะถูกยึดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าขึ้นสถานะสีส้มอยู่ เราต้องไปช่วยเขานะฮะ ไม่งั้นเนี่ยถูกยึดนะครับ แล้วอันสีเขียวเนี่ยถูกขโมยไปแล้วนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่สามารถขโมย Halidom 2 ชิ้นขึ้นไปได้ ด้วยตัวละครตัวเดียวนะครับ ตัวละครนั้นจะได้รับรางวัล 2 เท่า ถ้าขโมย 4 ชิ้นก็ 4 เท่านะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยจะมีถึง 5 เท่าด้วยกัน ก็จะมีในส่วนของ Effect EXP ACC ATK บอสเพิ่มเติมนะครับ ก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นตามระดับของการขโมย Halidom ของตัวละครตัวเดียวนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเพิ่ม skill ใหม่และก็ skill ติดตัวของทุกๆอาชีพเลยนะครับ สามารถมาดูได้ว่าเขาเพิ่มคุณสมบัติ หรือว่าลดคุณสมบัติอะไรบ้าง มาดูได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะฮะท่านผู้ชมผมเนี่ยก็จะมาทำการครับทดสอบเล่นเจ้าโหมด Halidom กันบ้างครับ ซึ่งสำหรับเจ้าโหมด Halidom นะครับเราเนี่ยจะสามารถเข้าได้มีอยู่ 2 ช่องทางหลักๆ ด้วยกันครับ อันแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่รูป 3 ขีดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่รูนาทานะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือก map ตรงนี้ครับภูเขาไฟแห่งความพิบัติครับแต่ว่าเจ้าภูเขาไฟแห่งความพิบัตินี้เนี่ยมันจะปลดล็อกให้เราก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้ทำภารกิจหลักนะครับ จนถึงบทที่ 6 นะครับ แล้วก็ ไปทำ quest การเก็บเกี่ยวที่ไม่คาดคิดให้สำเร็จซะก่อนนะครับถึงจะสามารถทำการครับร่วมเล่นเจ้ากิจกรรม Halidom ได้นะครับแล้วทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดไปที่ตำแหน่งประตูครับแล้วก็กดไปที่รูปบ้านก็ได้นะครับแล้วทีนี้มันจะทำการ warp มาที่ map ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินไปครับปึ๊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 บเดินมาที่ warp ของประตูลูน่าทาครับแค่นี้ก็จะสามารถทำการกดเข้าได้ครับหรือว่าสำหรับใครนะครับขี้เกียจที่จะวิ่งมาหาเจ้าตำแหน่งประตูมิตินะครับแล้วก็มีเพชรแดงเหลือๆเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปทันทีได้เลยโดยใช้เพชรแดงประมาณ30เพชรนะครับแต่ว่าก่อนที่จะกดเข้าไปทันทีโดยใช้เพชรแดงเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูให้ดีๆนะว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการเลือกเจ้า map ภูเขาไฟแห่งความพิบัติหรือเปล่านะครับถ้าไปกดทะเลทรายลวงตาเนี่ยป่าคุ้มข้างเนี่ยอาจจะเสียเพชรแดงแบบฟรีๆได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าหัวขโมย Halidom เนี่ยชื่ออะไรนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยแล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมพอเราเนี่ยได้ทำการเข้าใกล้ครับตรงบริเวณที่สามารถเก็บ Halidom ได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำการ PK กับผู้เล่นได้นะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเอาแม่งเอ้ยหวดผมแล้วนะฮะ อุ้ยใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ยแม่งผมสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมตัวนี้นานๆทีผมเข้ามาโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมมาอื้อเลยแม่งเอ้ยเดี๋ยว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 ลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวลูกพี่ใจเย็นแป๊บนึงดิลูกพี่แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหมลูกพี่โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โหผมบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยทางตัวเกมเขาเพิ่งอัพมาให้กับเรานะครับโอ้โหเพื่อเพิ่มความสนุกแล้วก็ความมันให้กับผู้เล่นครับผมบอกไว้เลยว่ามันโคตรๆนะฮะอันนี้เนี่ยคือตัวละครของผมเนี่ยยังมีค่า CP ที่น้อยนะนี่ถ้าค่า CP เยอะเนี่ยโอ้โหแม่งเมื่อตะกี้ผมยืนไขว้แล้วเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมาะกับแบบไปแบบเป็นปาร์ตี้นะครับหรือว่าแบบกิลมากกว่านะครับไปกันแบบยกกลุ่มกันไปเลยนะครับพอเจอศัตรูด้านหน้าเนี่ยก็บวกกันไปเลยบวกกันแบบหมู่ไปเลยนะครับถ้าไปเดี่ยวๆมันก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเมื่อตะกี้เนี่ยโอ้โหผมโดนทีโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมเกือบหน้าหงายอ่ะครึ่งหลอดท่านผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะแรงปานนั้นวะเนี่ยทำร้ายจิตใจกันมาก <laughs> ผมสู้เขาไม่ได้ไง <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวผมลองวิ่งดูนะฮะไปที่ธงดูนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ดูนะดูบรรยากาศกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับไหนๆก็สู้เขาไม่ได้แล้วนะครับวิ่งไปให้เขาฆ่าก็ได้ก็ยังดีนะฮะ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับเต็มเลยเนี่ยโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมไปแบบทัวร์จีนเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตรเยอะอ่ะโอ้โหแม่งเห็นไหมท่านผู้ชมยิ่งกว่าทัวร์จีนนะผมบอกไว้เลย เยอะโคตรอ่ะผมสู้ใครไม่ได้นะฮะ <laughs> ตายอย่างเดียวท่านผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ให้ผมสู้บ้างเหรอทีนี้ท่านผู้ชมครับผมขอไปดูแต้มคะแนนสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยได้กี่แต้มแล้วนะฮะขอดูนิดนึงนะครับโอ้โหแม่งได้แต้มเดียวอ่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์2ได้ถึง3แต้มเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งสุดยอดอะของเขาอะก็เอาเป็นว่านะฮะท่านผู้ชมครับโดยผลโดยรวมแล้วสำหรับเจ้ากิจกรรม Halidom เนี่ยให้ผลตอบแทนกับผู้เล่นเนี่ยแบบโคตรเยอะเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าแต่ละ buff เนี่ยเราจะได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้แค่เพียงแค่คนเดียวนะครับก็คือได้หมดเลยนะครับซึ่งรางวัล buff พิเศษที่ว่าเขาจะให้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยิ่งเราใช้ตัวละครเดิมนะครับหรือว่าตัวละครซ้ำเนี่ยไปขโมย Halidom ได้จำนวนที่เยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับในส่วนของ buff พิเศษตรงนี้ที่เราจะได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นตามระดับของการขโมย Halidom จากตัวละครเดิมนั่นเองนะครับก็จะได้ในส่วนของ buff item นะครับแล้วก็ EXP นะครับ ACC ครับ ATK บอสเพิ่มเติมนะครับก็เอาเป็นว่านะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับกับกิจกรรมแบบดุเดือดนะครับชิงธงระหว่างเซิร์ฟเวอร์นะครับก็สามารถมาร่วมเล่นได้เลยกับกิจกรรม Halidom นั่นเองครับผม และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรม Halidom และก็คอนเทนต์รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่ทางตัวเกม V4 เขาได้อัปเดตมาเพิ่มความสนุกให้กับเรานั่นเองนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถมาทดสอบหรือว่ามาลองเล่นกับเจ้าโหมด Halidom ได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะฮะและเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกกู